ทำยังไงครับเราทั้งต้นเพื่อเราจะเลี้ยงไว้เนี่ยตกลงเราเลี้ยงไว้กี่ลูกกี่ผลต่อต้นครับ
เฉลี่ยผมประมาณสี่สิบห้าลูก
หนึ่งร้อยยี่สิบต้นทั้งหมดเนี่ย เราได้ผลผลิตปีนั้น กี่ตันครับ
หน่อย
แปดตันนะครับ
ครับผม
จาก เก้าสิบลูก เมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ แปดตัน สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจากบริษัท World Class Innovation เดินทางมาที่สวนครูรำไพครับ อยู่ที่บ้านซำขี้เหล็กนะครับตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษหรือที่เรียกกันว่าดินแดนแห่งทุเรียนภูเขาไฟ ที่แห่งนี้ครับเจ้าของสวนเขาบอกว่า คู่หูมหัศจรรย์ช่วยชีวิตนั่นเอ่ยมาจากปากเขาเองนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญคือสวนแห่งนี้นะครับเขาได้ให้กับคุณครูรำไพซึ่งเป็นภรรยาได้ดูแลสวน ส่วนตัวของ สามีครูรำไพท่านไปทำงานที่กรุงเทพปรากฏว่าสวนทุเรียนของท่านนั้นโทรม แทบเรียกว่าใจจะขาดเมื่อมาเห็นสวนเป็นอย่างไรนั้นไปพบกับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีชื่ออยู่แล้วว่าครับ
ครับผมผมชื่ออาวุธกรมจันยาครับ
ครับพี่อาวุธกรมจันยาครับผมขออนุญาตเมื่อกี้ผมได้พูดไปตอนต้นนั้นไม่ขาดไม่เกินถูกไหมครับ
ครับผมถูกต้องที่สุดครับ
ครับผมที่ว่าคู่หูมหัศจรรย์ช่วยชีวิตมันเป็นยังไงครับพี่อาวุธครับ
ครับผม เริ่มแรกนะครับสวนผม ได้ให้กับญาติญาติพี่น้อง เป็นผู้ปลูกผู้ดำเนินการให้ทั้งหมดเลย
ครับ
ผมก็ ส่งทุนส่งอะไรมาให้เขาดูแลให้
ครับ
พอเริ่มได้ผลผลิต ก็ลาออกจากงานแล้วกลับมาทำเอง
ครับ
ก็มาเจอสภาพต้นที่เหมือนกับคนเป็นมะเร็ง ทั้งสวนเลยต้นเยิ้มทุกต้น
ไอ้เยอะมันเกิดจากอะไรครับ
เอ่อน่าจะไฟทอปธอร่ามาแรกๆผมก็ไม่รู้จักครับว่าต้องเยิ้มผมก็ปล่อยมันเยิ้มไปผมไม่รู้จัก
ครับ
ผมก็ ใส่ปุ๋ยพ่นยาไปเรื่อยๆจนแกมาดูก็บอกว่าน่าจะเป็นท็อป
ครับ เรายังไม่รู้เรื่องโรคเรื่องภัยไข้เจ็บของต้นพืช
ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับทุเรียนเลยครับ
ตอนนั้นทุเรียนเราอายุเท่าไหร่ครับตอนที่เรากลับมาดูอะ
ห้าปี
ห้าปี
เมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ
ก็ปีที่แล้วที่เรากลับมาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พอกลับมาดูแล้วเห็นสภาพโทรมมากใช่ไหมครับทุเรียนเป็นน้ำเยิ้มทุกต้น
ครับผม
แล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้ที่น้ำเยิ้มทุกต้นนั่นคือไฟทอปธอร่า
ครับ
ที่นี่ปลูกทุเรียนสายพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองครับส่วนมากหมอนทองมีพวงมณีแค่สองต้น
สองต้นจำนวนทั้งหมดกี่ต้นครับ
ร้อยยี่สิบต้นครับผม
จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบต้นอายุกี่ปีครับเนี่ย
สิงหานี้ครบหกปีเต็มพอดี
นี่ อ๋อนี่ครบหกปีแล้วนะครับ
ครับผม
ต้นพืชที่
นี่วันเกิดเขาแล้ว
นี่วันเกิดเขาเลย <laughs> สิงหานี่ก็วันเกิดทุเรียนนะครับอายุครบหกปีพี่วุฒิครับที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย เห็นต้นมันโทรมขนาดนั้นน่ะเราใช้อะไรบ้างครับในการบำรุงดูแลรักษาเขาตอนที่เราอยู่กรุงเทพแล้วเราส่งเงินให้เขาดูแลนะครับ
ไอ้ก่อนหน้านั้นไม่รู้เขาใช้อะไรมั่งนะครับ
ครับ
แต่ต่อพอผมกลับมาปุ๊บ ผมก็ศึกษาดูเปิดคลิปเปิดอะไรจริงๆไอ้ตัวเวอร์แพนตัวเนี้ย ผมเจอมานานแล้ว
ครับ
แต่ก็ดูผ่านๆไป
คำว่าเจอดูคืออยู่ใน YouTube
ดูใน YouTube ครับดูไปดูมา เจอคนคนบ้านซำขี้เหล็ก
ใครครับ
ใช้ลุงเป้เอาผมเอ้าคนบ้านเดียวกัน ส่วนผมก็อยู่ซำขี้เหล็ก แต่ก็ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้กลับมาทำนะครับ
ครับ
ก็เก็บไว้ในใจนั่นแหละจริงๆว่าจะสั่งมาให้เขาใช้
ตอนที่เราอยู่กรุงเทพ
ตอนที่อยู่กรุงเทพ
แล้วเราดูคลิป
ว่าจะลองดู
อ่า
ว่าจะสั่งมาให้ใช้ แฟนก็บอกว่าไม่ต้องหรอกก็เขาดูแลก็ปล่อยให้เขาทำไป
ตอนนั้นเราก็คิดยังไงครับพอเราถึงถึงกลับมา
เอ่อ ด้วยหนึ่งด้วยอายุงานด้วยอะไรครับเริ่มเบื่อ ชีวิตเป็นลูกจ้างในขณะที่เรามีแรงอยู่เราน่าจะกลับไปทำ ของตัวเองให้มันได้ผลผลิตดีกว่า แฟนไม่ให้ออกก็ไม่ไม่รู้อะใจมาแล้ว
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นการดื้อครั้งแรกหรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับแบบหักเลยครับไม่ให้มาก็ไม่รู้ใจมาแล้วล่ะ
ครับกลับมาทำนั้นก็พก พกความคิดตรงนี้มาด้วยถูกไหมครับ
พกมาด้วยครับ
แล้วก็ไปเจอพ่อเป้แล้วเป็นยังไงครับ
อ่า
ตอนนั้นรู้จักเขาไหมพ่อเป้เนี่ยรู้จักไหม
ยังครับยังก็คือ
รู้จักแต่ในใน YouTube
ใน YouTube
ครับ
พอมาเจอเอ้าคนเดียวกันในคลิปนี่ใช่แล้ววะ
เอา เอาละครับ
แต่ยังไม่รู้จักกันครับ
ยังไม่รู้จักกันแต่ว่าเริ่มจะไปปรึกษาหารือกันแล้ว
ครับก็ก็เลยให้แก
ถูกไหมครับ
มาช่วยดูแลให้คำปรึกษา
ครับ
เรียกได้ว่า ผมว่ารอดตายเพราะคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็ อาจารย์เป้นะครับ
ครับ
แกให้คำปรึกษาทุกขั้นตอน
ท่านที่เคารพครับเมื่อเขารอดตายมาอย่างนี้ผมจะถามเข้าเรื่องเลยนะครับ เรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบต้นถูกไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นมาเรามันก็มีอายุห้าปีนะครับ
ห้าปีครับ
ก่อนหน้านั้นอ่ะปีที่เรายังไม่เจอเนี่ยผลิตผลที่ได้นะครับ มันสักกี่ตันกี่กี่กี่กิโลกันครับผม
โอ้ถ้าพูดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบต้นนะครับ
ครับ
ผลผลิต
อายุห้าปีนี้มันต้องได้ผลผลิตแล้วล่ะครับ
ผลผลิตก็คงคิดว่าโอ้โหคงได้เยอะ
ครับ
จริงๆแล้วผมปีแรกผมมาผมได้แค่เก้าสิบลูก
โอ้ตาย
ดอกนี่มีเต็มแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าสภาพต้นไม่สมบูรณ์มันต้องออกดอก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายมันก็ร่วงค่อยๆร่วงแล้วค่อยทยอยตายไป จนเหลือแค่เก้าสิบลูก
เก้าสิบลูกนี่มันกินมันลูกละกี่กิโลกันครับผม
เฉลี่ยก็ประมาณ สามสี่ โล
หลังจากนั้น พอเก็บผลผลิตเสร็จถูกไหมครับ
ครับผม
พี่อาวุธทำอย่างไรครับ
อ่าตอนแรก
เมื่อรู้จักแล้วนี่ครับถูกไหมครับ
ครับตอนแรกก็ ไปเอามาแล้วแหละ
ครับ
ก็ยังไม่ค่อยรู้วิธีใช้ก็ใช้นานๆใช้ที
ครับ
ก็มัวแต่ไปหายามาทาต้นทาอะไรขูดต้นทาก็เลยลืมใช้ตัวนี้ไป
ครับ
จนมากระทั่ง ช่วงจะเอาดอก
ช่วงเอาดอกก็ประมาณพฤศจิกาธันวาอะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ช่วงฟื้นฟูต้นไม่ได้ใช้เลย
ครับ
มาเริ่มใช้ช่วงก่อนจะเอาดอกประมาณหนึ่งเดือน
อืม
ฉีดประมาณสี่รอบได้มั้งครับ
อัตราส่วนเท่าไหร่ครับตอนนั้นที่ใช้ครับ
ตอนตอนที่ใช้ผมใช้ ยี่สิบช้อน ต่อสองฝา
สองฝา
ครับผม
แล้วก็น้ำสองร้อยลิตร
น้ำสองร้อยลิตร
ครับผมแล้วฉีดพ่นยังไงครับตอนนั้นครับ วิธีการ
ตอนแรกก็ฉีดผมเน้นที่ลำต้นกับกิ่ง ตอนแรกทุนก็ไม่ยังไม่เยอะเนาะ
อ๋อ
ก็เลยยังไม่กล้าฉีดอะไรมากมายก็
ครับ
ต้นไหนโทรมก็ฉีดลง ดินบ้างเล็กน้อย
ครับเอาตอนนี้เราฉีดไปกี่วันครั้งครับตอนนั้นครับ
เฉลี่ยตอนนั้นตอนแรกผมใช้น่าจะสิบห้าวัน
โอ้ยาวมากเลยห่างเกินไปนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าด้วย
ตอนยังไม่รู้ยังไม่รู้จริงถูกไหมครับ
ไม่รู้จริงแล้วก็ด้วยแค่ปีแรกได้แค่เก้าสิบลูก
เก้าสิบลูกมันก็เลย
ทุนก็เลยไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
ก็เลยเออ ค่อยๆใช้มา
ครับ พอใช้ตรงนั้นก็คือสิบห้าวันครั้ง
ครับผม
ไปสักกี่กี่กี่ครั้งครับสิบห้าวันครั้งเนี่ยครับ
จนจนดอกออก
จนดอกออก
จนเห็นว่าเป็นดอก
ก็ประมาณสักเดือนกว่าๆเนาะเดือนกว่าๆดอกออก
ครับผม
และจาก
ก็เลยก็เลยก็เลยปรับมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์ละครั้ง
เจ็ดวันครั้ง
เจ็ดวันครั้ง
เจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งตอนนี้พอมันเป็นมันก็จะเป็นตาปูตาตาปูตาปลาแล้วถูกไหมครับ
ครับผม
และทำยังไงต่อครับ
ผมก็ใส่ไปเลยสี่สิบช้อน
นี่สี่สิบช้อนเลย
สี่สิบช้อนไปเลย ตัวนี้เท่าเดิม
สองฝา
สองฝาต่อน้ำสองร้อยลิตร
น้ำสองร้อยลิตร แล้วทำไงต่อครับ
อ่าก็ฉีด มาสักสองสามรอบ
เจ็ดวันครั้ง
ครับผมสังเกตดูก็เออมันก็ดีจริงๆของเขา
ครับ ฮะ
ทั้งเขียวทั้งช่อดอกนี่ยืดยาว
ครับ
ก้านเขียวดอกเขียว
อืม ครับ
จาก ที่ปีแรกมาไม่กล้าไปแตะต้องอะไรเลยกลัวร่วง
โอ้ โอ้
จริงๆครับไม่กล้าไปแตะมันเลยจับดูต้องจับอืมทนุถนอมมาก
โอ้ เออ ก็
พอปีนี้มาโอ้โหปัดปัดปัดดูไม่ลูกเป็ดนี่แหละกลัวทำไมปัดดูเอ้าไม่ร่วงนี่
แล้วครับ อ่า
<laughs> จากนั้นมาก็เริ่มมั่นใจครับ
ครับ
แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆอาการน้ำเยิ้มก็ค่อยๆหายไป
ครับ หายไป นะครับไอ้ไฟท็อปก็หายไปเพราะแผลเราสมานด้วยทั้ง
ครับ
ใช้ยารักษาแผลด้วย
ครับ
และเราก็ใช้คู่หูนี่ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
และโรคอย่างอื่นๆมันมีมีไหมครับ
โรคอื่นของผมไม่ค่อยมีผมผมเจอตัวนี้ครับ
แต่ไฟท็อปอย่างเดียวเลย
มันมันผม
มาทำร้ายเราอย่างรุนแรง
ใช่ครับ แมลงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ เอาละครับพอถึงตอนนี้เอาพอถึงตอนมีลูกอ่ะตอนนี้พอพอเราใบดีแล้วถูกไหมครับ ดอกติดดีไหมครับ
ดอกแล้วครับตั้งแต่โคนยันปลายกิ่งเลยครับเจ้าของสวนคุณลำไพมาจนบอกโอ้ ขี้เกียจสอยทิ้งว่ะ <laughs> ออกเยอะเกินคาดมากครับ
นะครับคุณลำไพนี่เมื่อก่อนเนี่ยคอยบอกว่าเราไม่ให้ออกงานมาดูแลสวน
ครับ
ตอนนี้คุณลำไพเป็นไงบ้าง
ครูรำไพหลังจากที่เห็นดอกมาแล้วก็มาทุกอาทิตย์
<laughs>
<laughs> วันศุกร์เย็นปุ๊บโผล่แล้วที่สวนแล้ว
เลยครับ
เข้ามาเลาะที่สวนแล้ว
แล้วคุณลำไพพูดยังไงบ้างครับว่าเห็นดอกขนาดนั้น
ครูรำไพเขาเขา เขามาเขาไปคุยกับทางญาติ ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปดีใจ
ครับ
ดอกเยอะๆอย่างเงี้ยไม่เหลือสักดอกก็มีเขาบอกร่วงหมด
และเราเรายังไงครับตัวเรามีอาการเซบ้างไหมเซทางความคิดบ้างไหม
แรกๆก็มีนะครับมีเอาอะไรมาฉีดเขาว่าดีก็ลองดู
ครับ
ใครว่าอะไรดีก็ลองอ่ะแต่ว่าลองไปลองมาสุดท้ายแล้ว ผมว่าไอ้ตัวนี้ครับ จาก
ให้ชีวิตเรา
ใช่ครับจากที่ใช้มา เขาเรียกว่าอะไรหนึ่งฤดูกาลแล้วกัน
ครับ
หนึ่งรอบ ตัวนี้ เท่ากับสวนผมเป็นมะเร็งระยะขั้นสุดท้ายเลยแหละ
ครับ
ใช้ตัวนี้รักษารักษามาจน ได้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจ
ผมเห็นมันมีอยู่ ต้นหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ตอนที่ไปถามกันตอนข้างนอกอ่ะ บอกว่า ตอนแรกก็ใช้คู่หูนี่แหละแต่ไม่รู้จับพลัดจับผลูพลาดยังไงไม่รู้ยังไปเชื่อเพื่อนบ้านอยู่
ใช่ครับ
มีอยู่ต้นหรือสองต้นในที่ผมเห็นนะและปรากฏมาเกิดอะไรขึ้นครับต้นนั้นครับ
เอ่อก็คือต้นนี้จะ เรียกได้ว่าสวยลองลอง ลองลองที่สุดเลยนะครับในสวน
อ๋อเรียกว่าในสวนนี่มันมีระดับความสวย
พอ แยกเป็นหลายชั้นมากครับระดับความสวย
หลายชั้น ครับเพราะเขาเพิ่งฟื้นด้วยเนาะบางต้นฟื้นมา
ใช่ครับ พอ เห็นเขาสวยใช่ไหมครับ
ครับ
เขาบอกว่าช่วงช่วงเจ้าดอกครับ
ครับ
ให้เอาแปดยี่สี่ยี่สี่ปุ๋ยเคมี
ครับ
เอามาใส่เพื่อสะสมอาหาร พอผมใส่ได้ไม่เกินอาทิตย์ครับต้น ชะงักใบเริ่มหมองหมองหมองร่วงใบร่วงใบเหลืองร่วงลงมา เท่าทุกวันนี้ยังไม่ฟื้นเลยครับจากที่กำลังจะ
จะใส่มงกุฎแล้วจะใส่มงกุฎแล้ว
สมบูรณ์จะสมบูรณ์จะได้สวมมงกุฎอยู่แล้ว
ครับ ต้องสละมงกุฎทิ้งไป
ครับ
ใบ
แต่
ผมไม่มีสักเส้นเลยตอนนี้
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ แล้ว
จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ว่าก็
นี่เขาเป็นมากี่ปีแล้วครับเป็นมานานไหมตั้งแต่เราทำครั้งนั้น ทำใจสลายครั้งนั้น
เขาเป็นมาก่อนนาน
ครับ
แต่ว่าเป็นหายเป็นหายแต่ว่าเมื่อผมเริ่มใช้มันก็สวยสวยขึ้น
อ๋อกลับมา
เริ่มใช้ตัวนี้กลับมาสวยขึ้น
สอนมาสวยขึ้นแล้ว
เริ่มดีขึ้นเยอะครับเริ่มดีขึ้นเยอะแต่ก่อนนี้โอ้โห
ดีขึ้น มีอาการ
มีแต่คนบอกว่าตัดไปเลยตัดไปเลย
อ๋อ
เอาต้นใหม่มาปลูก ผมว่าเออน่าลองดูนะเขาว่าดี
อืม อย่างนั้นก็หมายความว่าคู่หูเนี่ยช่วยในการฟื้นฟูต้นที่มัน แม้แต่ว่าเกิดจากที่เคมีต่างๆมันไปทำร้ายกันถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
เขาก็ยังไปช่วยสะสมอาหารใหม่ให้ด้วย
ครับ
อันนั้นพี่พี่อาวุธเชื่ออย่างนั้นไหมครับ
เชื่อครับตอนนี้ก็เริ่มมียอดมีแขนงมีอะไรออกมาต้นก็ไม่มีเยอะไม่มีอะไรแล้ว
โอ้
เน่าคอดินก็หายแล้ว
หายแล้วโอ้
ก็รอรออย่างเดียวว่าเขาจะกลับมาสวยเหมือนเดิม
เหมือนเหมือนกับ เพื่อนๆไหม
ใช่ครับ
กลับมาเป็นรองนางสาวไทยเหมือนเดิม
ผมยังเชื่อแบบนั้นนะ
ครับ ต้องกลับมาสิครับว่าถ้าพี่อาวุธเชื่ออย่างนั้นแล้วก็มั่นใจอย่างนั้นนะครับพี่อาวุธครับผมถามต่อนิดนึงเอ่อพอหลังจากที่ตอนนี้ก็คงเก็บผลผลิตไปแล้วถูกไหมครับ
ครับผม
เราใช้วิธีการบำรุง เอ่อตอนที่หลังจากดอกพอดอกมันดีแล้วมันติดไหมครับตามที่ครูรำไพเขาเห็นเขาไปได้ฟังมาว่าเฮ้ยระวังนะมันออกเยอะมันอาจไม่ติดหรอกแล้วมันติดยังไงครับพี่อาวุธครับ
เอ่อผม พอดีให้ ลุงเป็ดเนาะ
ครับ
อาจารย์เป็ดเขามาช่วยดูแกก็บอกให้แต่งออกไปเลย
ครับ
เอาไว้กิ่งละ ห้าจุกห้ากระจุกก็พอคุณรำไพบอก มันไม่ใช่เลยเอาไว้เขาบอกว่าขนาดไว้หมดยังร่วงเลย ผมก็คุณรำไพกลับไปผมก็แอบแต่งเลยครับสอยออกให้หมด <laughs> เชื่ออาจารย์ครับ เอาไว้ประมาณห้า
เออ
อาจารย์บอกเอาไว้ห้าผมเอาไว้เจ็ดไว้แปด
อ่าแน่ก็ยังมียังมีนอกครูอยู่เหมือนกันนะฮะ
<laughs> ยังมีครับยังมี
ยังมีหน่อยหนึ่งแต่เพราะเพราะเราก็อยากทดลองของเรานี่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็มีสิทธิ์ของเราแล้วยังไงครับ
ผลปรากฏว่าเอาไว้กี่จุกกี่พวงนี่จะเหลือทั้งหมดเลย ได้มาสอยออกอีกหลายรอบ
เหรอครับตอนที่มันมันเป็นลูกขนาดไหนครับเป็น
ครับผม รอบแรกที่มาสอยก็คือลูกลูกขนาดสักนิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
มาสอยลูกไม่สวยไม่สวยออกรอบที่สองก็ขนาดสักยังไงอะ
ไอ้ปิงปองลูกปิงปอง
ประมาณนั้นครับ
ลูกปิงปองนะ
ครับ
ครับผม แล้วก็เหลือเท่าไหร่ครับตอนสอยเหลือลูกปิงปองเนี่ย
โอ้ยังยังเหลืออยู่หกเจ็ดจุกอยู่เหมือนเดิมครับ
เยอะ เหรอครับ
ทุกจุกเหลือสี่ห้าลูก
โอ้โห แล้วทำยังไงครับเราทั้งต้นเพื่อเราจะเลี้ยงไว้เนี่ยตกลงเราเลี้ยงไว้กี่ลูกกี่ผลต่อต้นครับ
เฉลี่ยผมประมาณสี่สิบห้าลูก
สี่สิบห้าลูกต่อต้น
ครับเฉลี่ยค่าเฉลี่ยทุกต้นนะครับใส่ใส่กันก็มี
ทุกต้น
น้อยสุดก็ยี่สิบห้าลูก
ยี่สิบห้าลูก
ต้นไหนที่เล็กๆไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบต้นทั้งหมดเนี่ย เราได้ผลผลิตปีนั้น กี่ตันครับ มีผ่านมานี่เพิ่งผ่านมานี่เองเนี่ย
ใช่ครับล่าสุดนี้ แปดตัน ประมาณแปดตัน บวกลบนิดหน่อย
แปดตันนะครับ
ครับผม
จาก เก้าสิบลูก เมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ แปดตัน หลังจากนั้นเนี่ย พอต้นมันฟื้นเนี่ยที่พี่อาวุธเห็นในปีนี้ว่าการบำรุงของเรามาเนี่ยอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับพอเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยอยากถามหน่อยว่า ในแปดตันเนี่ยผลของเขาเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรครับ
โอ้เรื่องผล
ครับ
อันดับแรกเลยนะครับ แบบว่าพ่อค้าแม่ค้าผ่านไปผ่านมาเห็นวางอยู่หน้าบ้านนี่แวะเกือบทุกเจ้า
เหรอครับ
ผลสวยขนาดสวยหนามสวยน้ำหนักน้ำหนักดีครับ
แต่ละลูกนี่
ลูกลูกเล็กๆนี่ จากที่เรากลับประมาณว่าประมาณไม่ถึงสองโลเอาไปชั่งดูนี่เกือบสามกิโล
พี่วุฒิครับความสวยงามเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วตอนที่เรายังไม่ได้มาดูแลเขาเนี่ย ความสวยงามตรงนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะณวันนี้พี่อาวุธให้ความสวยงามของใบต้นที่เราเห็นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับข้างบนเนี่ย
ครับ
ให้เปอร์เซ็นต์ของเขาเท่าไหร่ครับ
ผมว่า ตั้งแต่เริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มานะครับ
ครับ
ต้นผมนี่ ถ้าไม่เกินว่าโอเวอร์เกินผมว่าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้จากจากสภาพที่ผมมาเจอ
ครับ
แล้วก็หลังใช้มาแค่หนึ่งปี
ครับ
ต้นประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่สวย
อือหือ
สวยทุกต้น
พี่อาวุธครับตอนที่ตอนห้าปีนั้นอะตอนที่มันห้าปีแล้วพี่อาวุธทำงานกรุงเทพอะ
ครับ
แล้วก็ส่งเงินเดือนเงินดาวของพี่อาวุธมาเพื่อมาลงที่สวนแห่งนี้
ครับ
ใช้ต้นทุนในการใช้เคมีใช้ปุ๋ยใช้ยาไปสักเท่าไหร่ครับตอนนั้นนะครับ ตามท้องตลาดนะครับ
อืมถ้าตัวเลข จริงๆเลยผมก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเราก็ไม่ค่อยได้สนใจตอนนั้น
พี่อาวุธลองคิดดูซิว่าที่เราในปีที่ได้เก้าสิบผลนะ เก้าสิบลูกนะเราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ครับ
ผมตีไว้นะครับ ก็น่าจะประมาณสัก ไม่ไม่น้อยกว่าแสน
แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยครับที่มาได้แปดตันเนี่ยพี่อาวุธใช้ต้นทุนไปทั้งหมด ในเรื่องของการดูแลโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ สารอาหารพืชเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดที่ลดลงมา ก็น่าจะเกือบครึ่งนะครับ เฉลี่ยอยู่น่าจะประมาณหกเจ็ดหมื่น
หกเจ็ดหมื่น
เพราะว่าเพราะว่าผมอาจจะใช้เยอะหน่อย
ครับ
เพราะว่า ต้นมันโทรมก็เลยต้อง อัดลงดินอัดอะไรพวกนี้เยอะ
แล้วเนี่ยกำลังจะเป็นช่วง ทำใบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ทำใบรุ่นอะไรแล้วครับเนี่ย
ใบจะเป็นใบที่สองแล้วครับ
ใบที่สองแล้วนะ
ใบที่สองแล้ว
พี่มีวิธีการบำรุงดูแลรักษารักษาใบที่สองอย่างไรครับ
เริ่มเริ่มทำใบแรกนะครับพอดี
ครับ
มีทีมงานของทางเบอร์แพน
ครับ
ครูแม็กอะครับครูแม็ก
คุณแม็กครับ
เคยมามาให้ความรู้
ครับ
แกก็เอาปุ๋ยหญิงเกษตรมาเปิดตัว
ครับ
บอกว่ามี ของของเบอร์แพนเนี่ยเขาจะมีปุ๋ย
ทางดินด้วย
ทางดินด้วยเอามาให้มาให้ลองใช้
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ อ่าครับ
ก็ผมตอนแรกผมก็เอามาแค่สี่ห้ากระสอบเอามาลอง
ครับ
ตอนที่โทรมๆดูก็ ผลตอบรับมันดีประมาณอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆเนี่ย ยอดเริ่มออกแล้ว
อืม
เออสงสัยมันดีผมก็เลย แอบคิดอยู่ในใจว่าใช้ตัวนี้ดีกว่าว่า แอบพูดคนเดียว
ครับ
ใช้ตัวนี้เนี่ยเอาเดี๋ยวมันตัวนี้ไม่ใช้อย่างอื่นละ
อ่าอ่า
ก็ไปไปมาๆก็ก็ตามนั้นนะครับ
ใช้ทั้ง
ใช้
สามเกลอเลย
<laughs> สามเกลอไปเลยครับ
แล้วหญิงเกษตรนี่เข้ามา ทำโรยไปได้กี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
สองครั้งแล้วครับหมดไปแล้วยี่ยี่สิบกระสอบ
ยี่สิบกระสอบต้นละกี่กิโลครับ
เฉลี่ยรอบละสามกิโล
ต้นละสามกิโลใช้ไปแล้วสองครั้งนะครับก็หมายความว่าครั้งหนึ่งห่างกันกี่เดือนครับ
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันโอ้นี่ถือว่า ทุ่มทุนมากเลยนะครับว่ายี่สิบวันนี้ถือว่าเป็นคนที่ใส่ใจมากคือปกติแล้วบางท่านนี่เขาบอกเป็นเดือนแต่นี่ถือว่ายี่สิบวันแต่ก็โอเคครับ
อ๋อ กลัวกลัวมันจะไม่ <laughs> ไม่สวย
ก็นี่ไงครับเพราะว่าผมกำลังจะถามว่า หลังจากเห็นความเปลี่ยนแปลงจากใช้หญิงเกษตรร่วมด้วยกับคู่หูนี่เป็นยังไงครับ
ครับ ผมว่า ผมนึกถึงคำที่อาจารย์เป้บอกเลยครับว่า ตัวเนี้ย เป็นยาเทวดา
ครับ
แล้วก็หญิงเกษตรมานี่ เป็นยังไงอ่ะเป็นเหมือนกับยาภูมิคุ้มกันโรคข้างล่าง ส่วนตัวเนี้ย
อ๋อ
เหมือนเป็นยาบำรุง
อ่า
ความคิดผมอย่างนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ผมจะแยกบอกว่า จะเน้น ทางดินแล้วก็ ทางลำต้นทางใบพวกนี้
ครับพี่อาวุธครับผมรู้แล้วนะครับ ว่าพี่บำรุงดูแลดีขนาดนี้ ทีเนี้ยครูลำไพก็คงจะบอกว่าอาวุธ นะครับแฟนที่รักของฉันตอนนี้ก็เริ่มรักแล้ว
ครับ
พี่อาวุธแฟนที่รักของฉัน ปีหกหกเนี่ย ผลผลิตของเราเนี่ยควรจะได้เท่าไหร่จ๊ะพี่อาวุธ
ผมเคยถามเจ้าของสวนครูลำไพเล่นๆนะครับว่าตอนตัดแต่งกิ่ง บอกว่าปีนี้เป้าหมายจะอยู่ที่เท่าไหร่ คุณครูลำไพบอกว่าสองเท่า
แปดสองสิบหก
ครับผม
คุณลำไพพูดอย่างนี้เลย
ครูลำไพเขาพูดแบบนี้เลยครับว่าเขาก็ค่อนข้างจะมั่นใจกับผลิตภัณฑ์นี้เหมือนกัน ก็เลยบอกว่าขอสองเท่า
ครับ
แต่สำหรับผมครับผมคิดว่า แค่ได้ต้นสวยงามสมบูรณ์ นี่นี่คือเป้าหมายหลักผม ส่วนผลผลิตนี่ต้นสมบูรณ์ผลผลิตก็น่าจะตามมา ส่วนเราจะเอาเยอะขนาดไหนนี่ก็ก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
อืม
เอาต้นไว้ก่อนครับ
ครับพี่อาวุธครับ
ครับผม
ยังมีนักการเกษตรที่เขามีลักษณะต้นโทรม เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ตายแหล่ไม่ตายแหล่ที่ยังลังเล
ครับ
สุดท้ายเขาก็ไปไม่รอด แล้วก็ จบชีวิตด้านการเกษตรของเขาหลายคน
ครับ
พี่อาวุธอยากจะช่วยเหลือเขาอย่างไรช่วยบอกสิ่งที่พี่อาวุธมั่นใจตรงนั้นให้เขาฟังด้วยครับ
ครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเลยผมผมก็ต้องขอขอบคุณทาง บริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ World Class Innovation
ครับ
ที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆ ถือว่าดีที่สุดเอาที่ผมเคยเจอมา
ครับ
ให้ให้ชาวเกษตรกรได้มาใช้กัน
ครับ
ส่วน ใครที่ยังลังเลไม่กล้าใช้ครับผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนประมาณหลายปีครับ จะใช้ดีไม่ใช้ดี จนได้มาลองใช้ปีที่แล้วแล้วก็ผลผลิตจนเพิ่มขึ้นจนบอกเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นครับท่านที่ลังเล ก็ ตัดสินใจได้เลยครับตัดสินใจไวก็เห็นผลไว ใครที่ลังเลอยู่ก็ ท่านก็จะลังเลต่อไป เพราะว่ามีคนเคยลังเลมาแล้วแล้วก็ ลองใช้มาแล้วเขาก็ รับรองผลกันมาทั้งหมดแล้ว ที่ผมศึกษามา การันตีครับว่าผลิตภัณฑ์ชุดนี้สามเกลอ ดีจริงๆครับผม
โอ้โหท่านที่เคารพครับ ผมคงไม่ต้องสรุปเพราะการเกษตรนั้นเป็นเรื่องของการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็ชีวิตเกษตรกรรมไทยนั้นต้องยั่งยืนยั่งยืนเพราะว่าเพิ่มแต่ผลกำไร ท่านได้ทราบจากปากพี่อาวุธนะครับที่สวนครูรำไพแห่งนี้ ว่าเขาพลิกชีวิตรอดชีวิตและที่สำคัญครับเขาอยากจะมาช่วยชีวิตของคนทุกคนที่ทำด้านการเกษตร ผมขอทุกท่านนะครับได้นำเอาสิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังนี้ นำไปบอกต่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปแม้วันนี้ต้องขอบคุณพี่อาวุธเป็นอย่างสูงครับ
ครับ
ที่มาให้วิทยาทานแก่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รู้ว่าสิ่งหนึ่งนั้นนะครับยังเป็นประโยชน์และสิ่งหนึ่งนั้นยังเป็นคุณภาพนะครับสำหรับชีวิตคนไทยทั้งประเทศด้วยผลิตภัณฑ์สามเกลอวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้มายืนอยู่ที่นี่และเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงโอกาสหน้าผมจะไปเยี่ยม และชมสวนและชื่นชมต่อความสำเร็จในการประกอบการเกษตรกรรมของท่านวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับวันนี้สวัสดีครับ เวอร์แพน
เวอร์พันหญิงเกษตร
หญิงเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร็วไว ที่เกือบเช้าตายกลับงอกงามดี